Cooking Battle อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมเต้าลากรนะครับจาก 93.75 J Channel นั่นเองครับ วันนี้เรามาชิลๆกันนะครับที่นิฮงมาจิครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา battle กันด้วยนะครับ โดยการสนับสนุนของยามาโมริเจซอส World Hero ของความอร่อยนั่นเองครับผม ซึ่งโจทย์ซอสของเราวันนี้นั่นก็คือนี่เลยครับ น้ำซุปเข้มข้น 3 เท่าของยามาโมรินั่นเอง ไปที่สนามแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยนะครับรับรองว่าเมนูของเราเนี่ยต้องเป็นเมนูแบบมีคลาสแน่นอนนะครับดูจากผู้เข้าแข่งขันกันก่อนดีกว่านะครับฝั่งน้ำมัน แนะนำตัวหน่อย
ชื่อแพนครับ
อะไรนะครับ
แพนครับ
ชื่อแพนเหรอครับผมแพนอะไรครับ
ครับผม แพนเค้กครับ
โอ้ ยตายแล้วแพนเค้กเหรอครับเอานี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบูมครับ
บูมนะฮะดีเจบูมจาก
ครับผม World Class Classical Music Moment ครับ
นี่สาวสวยคนนี้ชื่ออะไรครับ
ไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์นะครับจากไหนครับ
ไอซี่เชนี่เวิร์ค่ะ
นี่ ต้องมีสร้อยนิดนึงไงไม่ได้ เตรียมเมนูอะไรมาให้เราได้รับประทานครับท่าน World Class ครับ
วันนี้นะครับเราก็มี Salmon Alaska ครับ
แซลมอน阿拉斯ก้าเลยนะฮะ
ครับผม วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับมารวมตัวกันมันจะอร่อยมากครับวันนี้
นะฮะปลาแซลมอนนี่กระโดดบึ้ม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 มารวมตัวกันตรงนี้เลยนะฮะ
ครับผม
เอามาฝั่งน้องไอซ์บ้างนะครับเขาแบบเต็มที่มากนะครับ มาจาก阿拉สก้าไปจับมาจากแทสมาเนียนะครับของเราล่ะครับของเรา
ข้าวผัดปูวู้ฮู้ค่ะ
ข้าวผัดปูวู้ฮู้ รับรองว่ากินแล้วแบบวู้ฮู้แน่นอนเฮ้ยมีวู้ฮู้เปล่าก่อนอื่นที่จะแข่งกันเนี่ยนะมันต้องแบบมาวัด กึ่นกันนิดนึงจริงหรือหลอกครับ การสะพายเป้ข้างเดียวเนี่ยนะฮะคือไหล่ขวาก็ขวาตลอดเนี่ยนะฮะจะส่งผลกับกระดูกจริงหรือหลอกครับ ยกมือเลย ปึ๊บ
จริงค่ะ
จริงนะครับผมสำหรับน้องบูมนะฮะต้องหลอกนะครับ
หล่อครับ
ครับผมแต่จริงๆในใจอยากจะตอบจริง
จริง
<laughs> แต่คุณต้องหลอกนะครับและคำตอบที่ถูกต้องก็คือ จริงนั่นเองนะครับการสะพายเป้กระเป๋านะฮะข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับจะส่งผลกับกระดูกสันหลังนะฮะก็มาเลือกแผ่นป้ายยามาโมริ1 ถึง 4ดีกว่านะครับว่าจะ รอดหรือเปล่า
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์ 1นะฮะบททำโทษของเขาคือตึ๊ดๆรอดครับโอ้โหในซอสยามาโมรินะครับก็รอดการทำโทษของเราไปครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ battle เลย ใส่ซอสโจทย์เลยนะครับ
ครับผม
น้ำซุปเข้มข้น3เท่าของยามาโมรินะครับผม
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เตรียมกระทะครับให้กระทะไม่ต้องร้อนมากนะครับแล้วก็เติมน้ำมันมะกอกลงไปนะครับ
ครับผมกระทะของเรานะครับถ้าสมมุติคุณไม่อยากต้องไม่ต้องร้อนมากเนี่ยคุณทำอย่างนี้ฮะนี่
อ๋อไม่ร้อน
คือกลางๆนะฮะ
อ๋อครับผม
ถ้าไฟอ่อนคืออย่างนี้โอเคนะครับ
ครับ
เอามาฝั่งน้องไอซ์บ้างนะครับ เริ่มจากข้าวผัดนะก็ต้องตั้งกระทะเจียวกระเทียมก่อนเลย
ค่ะ ค่ะเพื่อให้กลิ่นหอมนะคะ
ทำไมคุณต้องใส่ทั้งแซลมอนแล้วก็กระเทียม
เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินะครับเราจะไม่ต้องล้างบ่อยเกินนะครับ
อ๋อ เฮ้ยนี่คุณบัฟน้องไอซ์เหรอครับแล้วคุณทำไมเทกลับคืนที่เดิมฮะ
ประหยัด ก็คือเดี๋ยวเราต้องการให้ส่วนหนึ่งของกระเทียมเนี่ยมันไม่สุกเกินไปครับถ้าเกิดว่าไว้นานเกินเนี่ยมันทำให้ตัวส่วนผสมที่มันเป็นเครื่องเทศนะครับไหม้ครับ
เฮ้ยจริงเปล่า นี่คุณบัฟน้องอีกแล้วนะครับคุณ บอกว่าน้องเจียวกระเทียมไหม้แล้วมันไม่อร่อยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ร้ายมากนะเวอร์คาร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูของน้องไอซ์
ข้าวผัดปูวู้ฮู้ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเมนูของ World Class ครับกับเมนูที่มีชื่อว่า
Salmon Alaska ครับ
ไปยา
喋り出したら止まらへん。2、3時間は当たり前。チャリンコ乗ったら天下無敵。
และผลการตัดสินในครั้งนี้ผู้ชนะก็คือชูป้ายเลย สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีแดงสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปเลยยินดีกับน้องบูมด้วยนะครับผมขอบคุณมากรับไปเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
gift set จากยามาโมริเจซอนเวิลด์ฮีโร่ของความอร่อย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับนิโฮมาจินะฮะสถานที่ที่ทำให้เราได้ battle กันในครั้งนี้นะครับขอบคุณยามาโมริเจซอนเวิลด์ขอบคุณ 93.75 เจชนะนะฮะ Cooking Battle ไปแล้วครับสวัสดีครับ
派手に決めておばちゃんロック。
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ